อย่าผ่านมาทางนี้ละกัน อย่าผ่านมาทางนี้ละกันครับ ขอร้อยห้าสิบได้น้อง มีตัน มีตัน มีตันนะตัน อาญาทันซะด้วย เรียบร้อย จุดเดียว เรียบร้อยครับ กินหล่างเงาแหละ ปึ๊บ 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 สองสกิล แตก กราบสวัสดีครับ อยู่ผม สิบสี่เค นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นวีล่ายืนกลางนะครับ รุ่นก็ไปเทมกำลังแฝงนะผมขึ้นไปให้นะครับ จะเล่นกับลิเลียนาครับ โอ้โห ตัวเบต้าด้วยนะ วัดกันหน่อยกันครับ อัพหนึ่งน้ำนะครับ เดี๋ยวผมบอกสเต็ปเคลียร์คลิปแบบเร็วนะ เดี๋ยวผมเวฟสองก่อน รอผมเวฟสองก่อนครับ ลิเลียตัวนี้มันเอาเรื่องวะ อยากเด่นบนจัดเลยผมตอนเนี้ย เฟิร์สบัตร เฮ้ย ผมนึกว่ามันอันนี้ ดูแมปผิด นึกว่ามันตุย บูมส เอ้ย มันตึงจังวะเมจตัวเนี้ย อย่าผ่านมาทางนี้ละกัน อย่าผ่านมาทางนี้ละกันครับ ขอร้อยห้าสิบได้น้อง มีตัน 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 นะตัน อาญาทันซะด้วย เรียบร้อย เฮ้ย เล่นได้นะเนี่ย ผมมีสกิลสองอะ เรียบร้อยครับ ขออีกร้อยห้าสิบแล้วกัน เอาต้นเกมหนักๆนะครับ เล่นเวลานะ พยายามเดินเกมให้มันได้นะครับ ถ้าเล่นต้นเกมบ่ได้ก็ยากเลยนะครับ เลทเกมเราต้องเล่นแบบดักครับ ซึ่งซึ่งหน้าเราบ่ไหว ทีมไฟเราก็บ่ไหวครับ สกิลเรามันเน้นแบบเก่งตัวเดียวอะ สกิลทีมไฟบ่ไหวจริงๆครับตัวเนี้ย พยายามดักขาซะดีกว่าครับ นี่เนี่ยน่าเจ็บ กลับเลนหรือเปล่า รอมันกลับเลนกลางนะครับ ลิเลียนะ โอ้ บอกกลับนะ แบบแกล้งรัวๆเลยนะ ดูแมปบ่อยๆครับ โดนละ ผมลงไปก็บ่ได้หยังนะครับ แบบทีมไฟบ่เก่งอยู่แล้วนะ บ่น่ารอดละ ปล่อยเลยเลยกัน มันเล่นเยอะจังเลย เดี๋ยวผมต้องไปปิดละ เอาจริงแหละ เปิดเพลงมาเลยครับ เอาจริงคือเอาเทลไง เนี่ย <laughs> กุหลาบเบิดสกิลนะ บ่ต้องกลัวครับ อันตีไปแล้วนะ ตัดต่อให้มันเสียภาษีก่อนนะ เสียแหละ คุ้มนะครับแบบเนี้ย อาญาเสียภาษีนี่ถือว่าหนักกว่าเสียฟิกเกอร์อีกละไป เลือดเต็มหลอด บ่รู้จะตายบ่ แต่ต้องลองครับ เรียบร้อยนะครับ รับกลางก่อนละกัน เวียนไหวบ่เนี่ย บ่น่าไหวอะ บ่รับดีกว่า เพราะแวนไม่น่าไหว เอื้อโดนโป๊ก เย็นหนาเลือดหาสิบเปอร์ เรียบร้อยดีครับนี่ ไปอีกสกิลหนึ่งอีกชุดหนึ่ง ผมเป็นบักดึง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 มาแล้ว รู้เยอะซะด้วย คิดว่าผมกลัวไหมนะครับ โอ้กว้างจังสกินเนี่ย ไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว สบายครับแว่นการ์ด ดันป้อมกลางไว้เฮามาแก่งยาวๆเลย เออ เรียบร้อย พี่ขอสองร้อยได้น้อง เทพเทว พยายามเล่นดักครับ ซึ่งซึ่งหน้าบ่ไหวนะ เนี่ย ดักเอาครับ เสียฟิกนะ บนกระเดือกันจัง ไปแก่งครับ ไอรีตัวนี้มันผิวนะ เฮ้ย โซโล่คิวเลยเหรอ เฮ้ย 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 ใครเนี่ย มึงใครเนี่ย โดน ตกใจไปนะ ลูกหลานบ่รวย เฮ้ย ลูกหลานบ่จนเนี่ย อีกอย่างผมบ่ค่อยรับเวฟเลยนะ แบบเน้นแกล้งซะมากกว่า จุดเดียว เรียบร้อยครับ กินหล่างเงาแหละ ปึ๊บ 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 สองสกิล แตก เจอพลังเวทผมไปดี เอาดิ ไว้บ่ล่ะ นี่อ่ะ ไปเกิดวะ อีเลียนาเกิด โอ้โห เออ โป ตันตันรอเลยครับ โอ้เบลดา ไม่ ไม่นะ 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 ผมไม่อยากตายแบบนี้ จับกลางก่อนแล้วกันครับ เฮ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลพี่
โอ้ มาดิ เฮ้ย จะตายแว่นกาดห้าเลยนะ เฮ้ย เราไม่ทิ้งเพื่อนครับ ชุดเดียวตายปะเนี่ย ตายนะผมมาไอริ ปกปกปก ปก โอ้ สกิลใส่แว่นการ์ด <laughs> โอ้ยอย่าเลย จนไม่เห็นกับตา หัวใจแก่เจ้า กลับกะกลับบ่ได้ กลับจริงแหละ โอเค เอาวะ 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 เทลตัวเนี้ย เอาวะ เอาวะ เงียบชอบวีล่า ว้าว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  ส่งจุ๊บให้หยาหน่อยละกันหนึ่งที สวยเอาให้เบิร์ดเพื่อนไฟนี่นะ เฮ้ย มาตียังอยู่นี่เนี่ย ตายไปดี ชัดดาเลยนะครับ ใช้สมองน้อยๆ โอ้โห ฟิกเลย ไหนว่าแอมชอบวีล่า เนี่ย เอาไปอีกหนึ่งตัว จบดีเพื่อน จักตัวน้อยนะกัน ประมาณนี้นะครับ วีล่ายืนกลางนะ เน้นดักครับ ต้นเกมทำให้ได้นะ แล้วก็ดักเลนครับ มีของอ่ะ พยายามจับตัวที่มันเล่นคนเดียวแบบเขาเอาตายอะ ถ้ามีกันเวทเขาก็ใส่ได้เบิดครับ คนมีกันเวทเขาก็ บ่ควรใส่เขานะครับ แล้วเขาเครื่องหลอดนะ ถ้าบ่มีกันเวทชุดเดียวตัวใดก็ตายครับ นอกจากแท่ง ขาสิบสี่ตายไปสามครับเป็นสิบแปดนะ ออกของกับประมาณนี้เลยนะครับ ไปนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ยังไงอยากให้เล่นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เจอกันครับ เจอกันคลิปหน้า